เอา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  แล้วของของน้ำมันนะ ของของน้ำไม่ไปที่ไปเอาผีด้วย เอ้ยเอาผีให้หน่อยเอาผีหน่อย
ให้แล้วให้ไปแล้ว
ผีอ่ะ
ให้ไปแล้ว
เราบอกว่าอะไรล่ะบอกว่าใครให้
ป้าจ๋าป้าจ๋าลงบุญไงบอกแล้ว
โอ้โหให้ของล่อแหลมว่ะมันเสียบไปตายป่ะวะเนี่ย
นี่ทะเลาะกันทีนะเนี่ย พี่หวยพี่หวยเจอยังไม่หายละ
ป้าป้าจ๋าวงบุญฝากผีมานะ
น้ำไม่สนใจ ตามไม่สนใจเลย
ผู้ชายลืมนี่ไง
เอาถ่ายรูปแป๊บ
เอาปากกามาปากกามา
ถ่ายคลิปยังอีกถ่ายคลิปถ่าย
นิ้วนิ้ว นิ้วน้ำให้น้ำเซ็นหน่อย
พี่ไม่ให้มันนะ
พี่ถ่ายคลิปพี่ถ่ายคลิป
น้ำ
เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง
กดมือไว้นะ
เป็นกลัวออกสื่ออ่ะ
ไม่กลัว ทีนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ของรางวัลเจ๊เหน่งเอง
ของรางวัลเจ๊เหน่ง
โอเค thank you พอแล้วเซ็นมาก พอแล้วพอแล้วพอแล้วเซ็นเยอะ ให้ไปแล้ว ให้ไปแล้วแล้วมันมันใส่ไว้ในถุงไอ้ก็ยังไม่มีกิมมิคในการให้เลย ขอบคุณครับ ปะ ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะไปเรียนแล้วนะ ไม่รอ พี่น้ำไม่เรียนเหรอ วันนี้วันอาทิตย์
พี่ชบาให้
เอา